ไม่รู้มันไปถึงหูเจ้าอาอินทร์ได้ยังไง
เอาน่า เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณทรงสวัสดิ์ก็พาคุณไปพบท่านจอมพลแล้วไม่ใช่เหรอถ้าท่านโอเคเดี๋ยวเรื่องทุกอย่างก็จบ
แล้วถ้ามันไม่โอเคล่ะคุณ วันนี้เจ้าใหญ่อาการกำเริบก็เพราะผมนะผมทำให้ทุกคนเสียใจ เหมือนเจ้าแม่ในตอนนั้นเลยที่เจ้าแม่ต้องตายก็เพราะผม ถ้าไม่มีผมเจ้าแม่คงไม่ตาย
วันเวลาไม่เคยจะผ่าน
เจ้าพ่อคงไม่ต้องเสียใจแบบนี้
เลยตั้งแต่วันที่เรานั้นได้
มันไม่ใช่ความผิดคุณหรอกผมรู้ว่าคุณพยายามแก้ไขอยู่
เจอ ไม่เคยมีสักนาทีที่จะลืมเธอ
ทุกอย่างจะต้องดีขึ้น คุณยังมีผมนะ
เหมือนเป็นเพลงรักที่ไม่เคยจะจบลง
ไม่ต้องร้องไห้
สลักเอาไว้ในหัวใจ ให้ยังคิดถึงวันที่เธออยู่ตรงนี้ ไม่ว่ายามนิทราหรือทุกยามราตรีมีแต่เธอผู้เดียว ภาพเธอใน
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD
รักนั้นครั้งนั้นก็คือตลอดไป
ดูสดทางช่องวัน 31และแอป oneD.
ยังคงสวยงามมานานสัก